สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานบอสน้อยตะเวนเลยครับ นี่ครับ บัตรเข้างาน ร้อยยี่สิบ บาทพี่น้องครับผมเด็ก หกสิบ บาท เด็กสูงไม่เกิน ร้อยสามสิบ เซนติเมตร เข้าฟรีพี่น้อง ครับผมบุญบ้านเฮาพี่น้องครับ คนข้างในตอนนี้ตอนนี้ สองทุ่มยี่สิบนาทีครับผม หากกำลังพากัน sound check ครับ อ่า พี่น้องข้างในก็ประมาณพันกว่าแล้วครับ ประมาณพันสามพันสี่แล้วตอนนี้ พี่น้องก็กำลังทยอยมาครับ แต่ผมไม่ได้สอบถามทั้งเจ้าหน้าที่แต่ว่าวันนี้มีบัตรแข็งหรือมีอย่างบ่ผมไม่แน่ใจพี่น้อง เพราะว่ามาแบบดิบๆเลยก็คือ ตั้งห้านแล้วก็มีหน้าที่ออกมาไทยส่งงานบอสน้อยสิครับ พี่น้องเห็นผมบ่บ่ได้รู้เรื่องรู้ราวอย่างน้ำงูเขาหรอก เพราะว่าตั้งเวทีแล้วก็ต้องไปหาอาบน้ำแล้วก็กินข้าวครับ จะมาได้บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ หน้าวิกเป็นจังใดครับ อ่า ปรับระบบการรักษาความปลอดภัยมองจอดรถโอเคครับพี่น้อง สบายใจได้ครับ
ได้ค่ะ
มาเลยมาเลย พร้อมพี่พร้อมแล้ว พี่พร้อมแล้ว ก็บอก <laughs> แม่บ่มีไอ้นั่นบ่บ่มีป่อง ครับพี่น้องกำลังทยอยมาครับ <laughs> ครับที่มาศาสตร์เชียร์ต้องมาให้พร้อมพี่น้องห้องน้ำห้องท่าห้องจอดรถจอดลาสะดวกครับพี่น้อง ครับ ศาสตร์บ่คิดราคาได้พี่น้องถือมาได้ฟรีครับ <laughs> คนขายตั๋วก็ใจดีครับ เด็กน้อยตั้งแต่ตั้งนึงปล่อยผ่านอย่างเดียวเลย ครับ แสดงว่าคันสถานการณ์แบบนี้นี่ มีโอกาส อี พี สองอยู่ครับ บอสน้อย เพราะว่าผมมาถ่ายแบบดิบๆให้พี่น้องเบิ่งเลยค่ะเบิ่งสดๆหน้างานครับบรรยากาศหน้าวิกก่อน เพราะว่าหลายๆคนเพิ่นก็ที่ยากไปแต่งหน้าแต่งตาไอ้ผมแล้วงานแล้วครับ ก็เลยมาถ่ายมีเวลาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งได้ ครับใครมักแบบเรียลไทม์แบบนี้ก็กดฝากกดติดตามนะครับ ช่องบ่หลับบ่นอนลำเพลิน Official พี่น้องครับ <laughs> เด็กน้อยๆกับปั๊มเนี่ย <laughs> ครับสหก็มีครับเจ้าหน้าที่มา มีทั้งสหมีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบครับ มาครบพี่น้องอปพรกันหลายคนครับเข้มแข็งครับ บ้านตำบลเขาจัดงานมาหลายเที่ยวแล้วพี่น้องพันพันงานมาบ่รู้เท่าไหร่ละครับ ที่เพิ่นล้อเพิ่นล้อกันอยู่ข้างหน้าเด้อพี่น้องล้อว่าไปจอดรถแล้วคนขับรถก็บ่ทันมาอยากก็บ่ทันมาครับอังกันอยู่ข้างหน้าอยู่ครับ เพราะว่าต้องล้อมาให้ครบเข้ามาเทีเดียวสิครับบางทีหาศาสตร์หาเสียบ่เห็นนะครับมันจะแยกกันอยู่ครับ ก็เลยบ่ได้มาอังกันอยู่หน้าห้องตัวปานนี้ครับ <laughs> อ่ะแต่บ่รู้ล่ะแต่ผมว่ามื้อนี้อัญญะครับครับอัญญาครับคันอ้อมซ้ำนี่ผมว่าคน สี่พัน น่ะเต็มละคันซ้ำเนี่ยเอ๋ชอบมาแซวน้องโมมี่เนี่ยครับ
อาจารย์ขอสอนด้วยกันเลยเด้อจ้าเป็นบาทที่ยังได้ได้หรอบอก
อ๋อถ้าเพิ่นย่างเข้าริ้วๆแบบนี้แสดงว่ามีบัตรแข็งครับแต่ผมบ่รู้ว่าเพิ่นขายไปแล้วเท่าใดพี่น้องครับอ๋อนั่นเพิ่นบัตรแข็งอ่าอ๋อ ครับบัตรแข่งต่อคิวเข้าได้เลยปะ
เอาสุดท้ายแล้วตอนนี้สุดท้ายจริงๆนะครับเหลือไม่ถึงห้าร้อยอัน
โอ้
ถ้าใครเหมาตัวนี้ห้าพันได้กำไรนะครับเนี่ย
<laughs> มาแล้วครับพี่น้อง
ไม่ถึงห้าร้อยอัน
บอดหน่อยทำงานนะครับ
ฮะเอายี่สิบบาทฟรีมายี่สิบบาทสองใบ เอาสิบบาทก็พอเอาสิบบาทก็ขายเอาใบหนึ่งสิบบาท เอามา เอามาฟรีมา เอามาเอามาไป อ่าอ่ายกก่อน
ครับของอยู่ของกินหลายพี่น้องครับผม มือ อาญะแท้ผมว่า ตอนนี้คนมัน มันที่เกินไอ้นั่นแล้วเนี่ยมันสองพันกว่าแล้วเด้ตอนนี้ครับผม อ่ะ มันยางออกมาเบิ้งพร้อมกันนี่นะพี่น้อง ผมก็ไม่ได้เห็นน้ำกันนะ อ่า รอส่งงานบอสน้อย อี พี สองนี้ก็ผมว่า มีโอกาสครับมีโอกาสมีเฮแน่นอน ยางสากไปทั้งคุณก็บ่ได้จักกระเพงอย่างพี่น้องเอ้ย คือยังบอกไว้แหละ ครับผม
มาเลยครับตอนนี้ปล่อยเพลงช้าๆไปก่อน
ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตส่งงานบอสน้อย อี พี หนึ่งไว้สำนีก่อนครับครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ